สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เห็นหลายๆคนนะครับมีปัญหานะครับเรื่องตู้กกนกนะครับ เพราะว่าบางคนที่บ้านนะครับมีนกอยู่ประมาณ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวนะครับ แล้วการที่จะซื้อตู้กก นะครับ มันก็ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับ วันนี้พายุนกซิ่งนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำวิธีทำตู้กกที่ใช้อยู่ที่บ้านนะครับ ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ดี นกไม่แกรนนะครับ ตัวโตตัวใหญ่แข็งแรงทุกตัวนะครับ การันตีคุณภาพที่ส่งไป ให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับสำหรับลูกนกที่บ้านนะครับ ก็คือผ่านตู้อย่างนี้มาทั้งหมดนะครับ นี่ผมก็ใช้มา 2 ปีแล้วนะครับ ตู้ใบนี้นะครับ ส่วนก่อนหน้านั้นก็พังไปหลายตัวแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมใช้ตะกร้านะครับ เบอร์กลางๆนะครับ หรือคนจะใช้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็ได้ หรือ ประมาณนี้แต่เล็กกว่านี้ไม่แนะนำนะครับ เล็กกว่านี้ไม่แนะนำนะครับ ตะกร้าก็เยอะอยู่ประมาณสัก 40 เซนนะครับ เนี่ยครับใบกลางๆนะครับ ประมาณสัก 40 เซน อันนี้ก็ 30 แล้ว นี่ก็ประมาณสัก 40 เซนนะครับ ก็จะเป็นชุดตะกร้าอย่างนี้นะครับ นี่ เมื่อได้มานะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆ ตรงนี้ผมพัน เทปใสนะครับ พันเทปใสเพื่อจะได้ดูลูกนกได้นะครับ กลางคืน แต่พันไม่สุดนะครับ พันจากข้างล่างขึ้นมานะครับ เป็นเทปใส แล้วก็เว้นช่องนะครับ ข้างบน 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่องนะครับ เว้นไว้ 3 ช่อง เพื่อให้มันระบายอากาศนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ประมาณหลอดไฟลงมานี่นะครับ ไม่พันนะครับ เปิดโล่งนะครับ ข้างล่างขึ้นมาพันเป็นสีดำนะครับ เพื่อมันจะได้เก็บอุณหภูมินะครับ พันสีดำมาครึ่งหนึ่ง อีก ครึ่งเป็นเทปใสนะครับ แล้วก็เว้นช่องข้างบนเพื่อให้ มันระบายความร้อนนะครับ แล้วจากนี้ลงมานี่นะครับ ไม่ต้องพันนะครับ เป็นระหว่างของหลอดไฟ ให้อุณหภูมิตรงนี้มันออกข้างนอกได้นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งทางนี้ผมก็จะพันดำสนิทเลยนะครับ ส่วนช่องตรงนี้ก็จะเว้นเพื่อเป็นหลอดไฟเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น2ช่องตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ไฟมันก็จะระบายออกข้างนอกได้นะครับ หลอดไฟอุณหภูมิระบายออกข้างนอกได้ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังผมใช้เป็นพันขึ้นมาสุดเลยนะครับ ด้านหลังพันขึ้นมาสุด พันขึ้นมาครับจนสุดแล้วก็เว้นไว้1ช่องนะครับ รวมกับช่องเล็กๆก็เป็น2นะครับก็คือ1ช่องครับเว้นไว้1แถว นะครับเพื่อระบายความร้อนอากาศจะได้ ไม่อบนะครับตู้กกนะครับเพื่อนๆตู้กกไม่ใช่ตู้อบนะครับเป็นตู้กกเพื่อให้นกอุ่นนะครับถ้าเป็นตู้อบนกจะสุกนะครับบางคนทำมาแล้วอูนกตายนะครับสาเหตุที่นกตายคือเราทำตู้อบครับ มันสุกนะครับมันไม่สามารถระบายความร้อนออกได้นะครับ ส่วนด้านอีกฝั่งหนึ่งผมก็จะพันขึ้นมาแล้วผมก็จะเว้นช่อง นะครับแต่ตรงนี้พันสุดก็ได้นะครับ เว้นตรงกลางนะครับพันสุดเพราะว่าตรงเนี้ยอุณหภูมิตรงเนี้ยอากาศจะระบายเข้าออกเพื่อลูกนกหายใจได้สะดวกนะครับ นี่แต่ถ้าหากเราไม่เว้นเลยล่ะเราก็นึกสภาพเวลาเรานั่งอยู่ในรถแล้วปิดประตูไม่เปิดแอร์นะครับถ้าไม่เว้นช่องเลยนะครับมันก็จะกลายเป็นตู้ อบนะครับลูกนกก็จะสุกทันทีนะครับ ตรงนี้จะปิดทึบเลยก็ได้นะครับพอดีผมลอกออกนะครับมันหลุดยังไม่ได้ปิดนะครับก็จะปิดทึบประมาณนี้นะครับ แล้วก็เว้นตรงกลางไว้นะครับ อากาศก็จะระบายเข้าออกหรือเปิดโล่งก็ดีนะครับอากาศก็จะออกข้างนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับข้างบนนะครับข้างบนเปิดโล่งนะครับเพราะว่าความร้อนมันจะ ขึ้นข้างบนอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องปิดนะครับเปิดโล่งไว้เลยนะครับนี่เปิดโล่งไว้นะครับไม่ต้องปิดแต่ถ้าหากวันไหนอากาศเย็น มากๆนะครับอากาศเย็นมากๆแนะนำให้ใช้ผ้า ปิดด้านหนึ่ง นะครับนี่ นะครับ ใช้ผ้าปิดข้างบนด้านหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ความร้อนมันออกไปเยอะนะครับ แต่ก็ต้องดูทุก30นาทีนะครับถ้าหากปิดผ้านะครับว่านกมันหอบหรือเปล่านะครับนกหอบเขาจะอ้าปากนะครับเขาจะอ้าปากเขาจะหอบนะครับแต่ถ้าหอบให้เอาผ้าออกนะครับแต่ถ้าทำอย่างเงี้ย ไม่ต้องใส่ผ้าก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้ใส่ผ้านะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการต่อสายนะครับผมเจาะรูเลยนะครับเจาะรู เพื่อให้หลอดไฟอยู่ข้างล่างได้นะครับแล้วก็ใส่ขั้วตัวนี้ครับลงไปนะครับขั้วหลอดไฟนะครับ เดี๋ยว สายไฟก็ปกตินะครับไม่มี dimmer ไม่มีอะไรครับต่อปลั๊กยาวตรงปกติเข้าหลอดนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับบางคนบอกโอ้นกหอบนกร้อนนะครับดูเลย นี่นะครับเห็นไหมครับ เขาอุ่นเขาสบายนะครับเขาจะขยับเข้าหาไฟนะครับนี่ ดูดิครับตัวนก แดงชมพูเลยครับดูความสมบูรณ์ครับ นี่เด็กๆเพิ่งฟักนะครับได้2 วันก็อยู่ได้นะครับนี่ก็ขนขึ้นแล้ว ให้ดูเลย ความสมบูรณ์ของลูกนกนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวอมชมพูดูขนาดดิครับใหญ่มากนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้นะครับ เนี่ยครับนกไม่เยอะครับใช้กล่องประมาณนี้ได้ครับนี่ครับดูดิครับ นกแต่ละตัวครับสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่ นี่กกมาตั้งแต่ตัวเล็กๆจนใหญ่ครับ นี่ เห็นไหมครับ โตมากนะครับโตมาก ไม่ใช่ตู้อบนะครับเป็นตู้กกนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับระหว่างตู้อบกับตู้กกนะครับผมกกเพื่อให้นกอุ่นนะครับไม่ได้ให้นกสุก เนี่ยครับ ดูดิครับ ขนาด เห็นไหมครับ ใหญ่มากนะครับใหญ่มาก ไม่เล็กเลยนะครับ ให้ดูชุดนี้ นี่ เบบีนะครับเพิ่งฟักได้ วันหนึ่งกับ2วันนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน นี่ที่ผมเปิดไฟที่ยังไม่เปิดสุดเพื่อจะให้ดูนะครับว่านกมันไม่ได้หอบนะครับเนี่ยเพื่อจะให้ดูเลยว่านกไม่ได้หอบไม่ได้ร้อนนะครับ ใช้อย่างนี้ทั้งคืนนะครับตั้งแต่2 ทุ่มนะครับอากาศเริ่มเย็นทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มจนถึงเช้านะครับอันนี้ก็8 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน นี่นะครับ นี่ไฟผมก็จะเป็นหลอดตัวนี้เลยนะครับเนี่ยครับต่อหลอดพ่วงตัวนี้เป็นฉนวนกันความร้อนนะครับที่จริงไม่ได้ใช้ป้องกันอะไรครับไม่ให้แสงมันแยงตาผมจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ มันก็จะไม่ได้กระจายแสงออกนะครับเป็นหลอดประมาณนี้ แนะนำให้เพื่อนๆใช้หลอดขุ่นนะครับเป็นหลอดขุ่น ขนาด40 วัตต์อันนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับขายดีแน่นอนนะครับขนาด40 วัตต์พอนะครับ สูงกว่านี้ไม่ได้นะครับสูงกว่านี้นกสุกนะครับสูงกว่านี้ไม่ได้นะครับเป็นหลอดตัวนี้แล้วก็เวลาเสียบไฟให้เป็นหลอดขุ่นนะครับ ขนาด40 วัตต์ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเดี๋ยวเรามาดูลูกนกกันที่ ใช้จะได้ชัดๆกันไปเลยว่าใหญ่แค่ไหน อ๋อ นี่นะครับ ขนขึ้นเต็มนะครับสวยดูครับแววตาสดใสจมูกนะครับ นี่ครับ นะครับเพื่อนๆไม่หอกนะครับ โอเค ครับผมก็จะกกไว้อย่างเงี้ยครับ จนถึง 8:30 หรือ 9 โมงนะครับแล้วแต่สภาพอากาศ อากาศเย็นก็ กกไว้นานหน่อยนะครับ นี่ ตู้กกนกบ้านพายุนะครับพายุนกซิ่งนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube พายุนกซิ่งด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ